ซึ่งทางสวนสัตว์ของอุบลราชธานีเนี่ยก็มีความมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยไม่แพ้กันกันนะครับ ไปตามเรื่องของตัวมาตรการความปลอดภัยที่สวนสัตว์ KHONKAEN สวนสัตว์อุบลราชธานีกันต่อครับ
ครับ
สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับให้ความมั่นใจนักท่องเที่ยวเที่ยวอย่างปลอดภัยภายใต้มาตรฐานของสมาคมสวนสัตว์และความและอควาเรียมโลกครับ จากกรณีสิงโตรุมกัดและก็ขย้ำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่งผลให้นักท่องเที่ยวเกิดความวิตกในการเที่ยวชมสวนสัตว์ว่าการมาเที่ยวชมสิงโตจะได้รับความปลอดภัยไหมด้านผู้บริหารสวนสัตว์อุบลราชธานีนายดนุเดชจันหอมผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีรักษาการแทนผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีได้นำสื่อมวลชนเข้าดูพื้นที่จริงในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลส่วนจัดแสดงสิงโตนะครับโดยจะมีทาง keeper หรือว่าผู้ดูแลเนี่ยทั้งหมดสี่คนดูแลร่วมกันโดยมีสิงโตสองตัวชื่อว่าวีโก้และน้ำโขงและก็ยังมีสิงโตขาวอีกสองตัวนะครับชื่อว่าน้องขวัญกับน้องข้าวโดยภายในส่วนแสดงเนี่ยเป็นแบบปิดมีโหมดแยกระหว่างสัตว์กับนักท่องเที่ยวล้อมรอบรั้วขอบอ่าล้อมด้วยรั้วรั้วรอบขอบชิดนะครับ
ครับ
และจะนำสิงโตออกสู่ส่วนแสดงเป็นเวลาช่วงและจะนำสิงโตออกสู่ส่วนแสดงเป็นเวลานะครับ
ครับ
ส่วนเวลาการปิดหรือว่าช่วงเวลาที่ปิดสวนสัตว์เนี่ยก็จะนำสิงโตเข้าคอกกักเพื่อพักผ่อนเป็นปกติทุกวัน
ครับ โดยทางสวนสัตว์อุบลราชธานีก็มีมาตรการที่เข้มงวดด้วยครับในการดูแลสัตว์ พร้อมปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัย มีการจัดส่วนแสดงสัตว์ตามมาตรฐานสากล ด้านสวัสดิภาพสัตว์ ภายใต้มาตรฐานของสมาคมสวนสัตว์และอควาเรียมโลก โดยให้ความสำคัญที่การดูแลสัตว์ การบริหารจัดการพื้นที่ และความปลอดภัยในการเข้าชม พร้อมย้ำครับความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวว่าการเลี้ยงสัตว์ในระบบปิดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมได้อย่างสบายใจ ภายใต้มาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดของเจ้าหน้าที่ผู้เลี้ยงสัตว์ที่มีความชำนาญ มีแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน พร้อมได้รับการฝึกอบรมเป็นอย่างดี เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบพื้นที่ที่สวนสัตว์แสดงสม่ำเสมอทุกวันเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
ก็มีการตรวจสอบเป็นประจำทุกวันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ถูกต้องครับ